สวัสดีครับ ผมช่างเป้ RC Hatyai Modify นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวรถของน้องอ๋องครับ อุดรธานีครับผม ก็น้องเขาเลือกสีรถมาครับ ว่าเป็นสีฟ้า แล้วก็อย่างอื่นก็ให้ผมออกแบบจัดแต่งให้ครับผม ผมก็เลยออกแบบเป็นตัวนี้มาแปลงนะครับ เป็นหน้า MU-X ครับ หน้า MU-X ตัวใหม่ เพราะมันมาถ้าเป็น body เดิมๆมาจะเป็นเป็นหัวส่วนตัวเก่าครับผมก็เลยมาแปลงให้เป็นทำกระจังหน้าใหม่ครับผม มาแปลงเป็น หน้า MU-X ทำสีใหม่ ตัดช่องใส่อินเตอร์ครับ ทำตัวนี้ก็เป็นแต่งแนว drag นะครับ ผมจะให้เป็นเป็นแนวแต่งแนว drag รถสีฟ้า ก็ มา น้องก็สั่งมาก็ใส่วางเครื่อง เป็นมีเครื่องเสียงตู้ในนะครับ เครื่องเสียงตู้ในมีเบาะชุดคอนโซลครับผม นี่ รายละเอียดอย่างอื่นก็น้องก็ให้ผมเลือกให้ผมก็เลยฟ้าก็เลยว่าจะน่าจะตัดกับแดง ก็เลยใส่เป็นกับแดงมาให้ครับผม นี่ครับ นี่ครับ สีฟ้าสดใสสวยงามครับผม นี่สีก็เอามาทำใหม่ครับ อ่า เอามาทำพ่นพ่นใหม่ มันจะได้ดูเหมือนรถรถจริงมากมากยิ่งขึ้นครับ ตัวนี้ นี่ครับนี่ ดูกันทุกๆด้าน ทุกๆมุมครับ หลายๆมุม ตัวเปิดปิดครับ เสียงตู้ในเครื่องคอนโซลแบบมีไฟ นี่ครับ สนใจก็สั่งทำได้นะครับ ที่ร้านเป้ RC Hatyai Modify นะครับผม เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด สอง สี่ สาม ห้า แปด หก สาม หก นะครับ หรือก็ไปดูผลงานได้ที่ใน YouTube หน้าแฟนเพจใน Facebook อ่าแล้วก็ใน ไลน์ นะครับ ก็พิมพ์หน้า Google ก็ได้ครับว่าช่างเป้ RC Hatyai Modify มันก็จะขึ้นมาให้เลยครับ หน้า Google มันก็จะขึ้นมาหน้าแฟนเพจทางใน YouTube นะครับผม ก็ เหมือนกับลูกค้าที่สนใจจะสั่งทำนะครับ มีแบบมีสีที่ชอบก็ระบุได้ครับผม จะเอาเครื่องเสียงตู้นอกตู้ใน เอาตู้นอกอย่างเดียว หรือเอาตู้ในอย่างเดียว เอามาทำสีใหม่ เปลี่ยนสี เลือกไฟเลือกแผงประตูเลือกสีเลือกเบาะเลือกอะไรได้หมดครับผม สีตามแบบตามชอบเลยครับ จะทำแก้ม Kevlar ฝาโปรง Kevlar หรือจะไม่ทำอะไรก็ได้ครับ ระบุมาได้เลยครับทำตามที่ร้านผมผมรับทำตามสั่งนะครับผม สนใจก็ สั่งทำตามเบอร์ที่บอกไว้นะครับ ศูนย์ แปด สอง สี่ สาม ห้า แปด หก สาม หก นะครับ อ่าขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม มาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณมากนะครับ จบการรีวิวไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ